แย้มแสงหรือ Music AF4 นั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มิวสิกจบคณะวิศวะสาขาอะไรคะ
สาขาซอฟต์แวร์และความรู้ครับ
เรียนยากไหมคะ
ก็ พอสมควรครับผม
เป็นหลักสูตรนานาชาติด้วยใช่ไหมคะที่เรียน ต้องถามว่ามิวสิกก็มีผลงานในเรื่องของการดนตรีนะคะภาคบันเทิงการแสดงแบ่งเวลาเรียนยังไงคะ
จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยครับก็เอ็นติดเข้ามาแล้วก็เรียนดนตรีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปติดพวกAF Academy ครับซีซั่น4แล้วตอนแรกก็ดื้ออยู่เหมือนกันเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ย เราก็ไม่คิดว่าจะไปสายนั้นใช่ไหมครับพอติดไปปุ๊บเราคิดว่ามันก็เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรครับเราก็ควรจะเก็บมันไว้เราก็ตัดสินใจเลือกที่อาจจะไปแข่งขันในรายการนั้นเสร็จปุ๊บพอเราทำงานมาสัก1 ปีก็เลยลองกลับมาเรียนดูเพราะว่า จริงๆแล้วคือคุณปู่ผมเองคุณปู่เนี่ยเป็นคนที่บอกมาตั้งแต่ม.6 เลยว่าผมเอ็นไม่ติดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็เอ็นติดมา พอติดปุ๊บ ได้เป็นดาราก็บอกเรียนไม่จบหรอก ผมก็พยายามทำให้คุณปู่เนี่ย แบบสบายใจด้วยที่เราเลือกมาทางนี้โดยที่ว่าเฮ้ย อยากให้เขาเห็นว่าการร้องเพลงหรือการมาทำงานด้านบันเทิงเนี่ยเราสามารถทำควบคู่ไปกับการเรียนได้เราก็สามารถ plan ให้มันจบทั้งคู่ได้ครับครับ
ค่ะ และวันนี้มิวสิกก็ทำได้แล้ว ให้คุณปู่เห็นแล้ว มีอะไรอยากจะบอกถึงคุณปู่และทุกคนที่เรารักไหมคะ
จริงๆแล้ว วันนี้นะครับนิวได้มาพูดเนี่ยถึงจะไม่ได้ฐานะเหรียญทองนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญสังกะสีฮะ แต่ก็เป็นสังกะสีที่ ดีที่สุดในประเทศไทยแน่นอนเพราะว่ามาจากม.เกษตรนะฮะ ก็อยากจะบอกคุณปู่เพราะจริงๆแล้วที่กลับมาเรียนเนี่ยอยากจะรีบกลับมาเรียนให้จบทันเพราะว่าคุณปู่เป็นมะเร็ง ใช่ฮะแต่ว่า ไม่ทัน พลาดไปแป๊บหนึ่งแต่ไม่เป็นไรผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณปู่ก็ได้มาดูผมจากบนฟ้าแน่นอนนะฮะรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณย่าต้องขอบคุณทุกคนที่ให้กำเนิด Music AF4 มานะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เรียนมหาลัยที่เชื่อว่าไม่แพ้ใครในประเทศไทยแล้วก็โลกนี้แน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ เราก็ภาคภูมิใจในตัวบัณฑิตของเราเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะมิวสิกค่ะ ท่านผู้ของและท่านผู้เกียรติคะเรายังมีบัณฑิตที่มีความสามารถเป็นเลิศในด้านไอทีนะคะจากคณะ